ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพเบิร์ดสุขุสุคนบ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่ บ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาว และก็พี่น้องชาวต่างประเทศนะครับ พบพ้อกับช่องนายกิติชัยบาลี ช่องดีมีสาระอีกคือเก่านะครับ มื้อนี้ช่องนายกิติชัยบาลีได้พาพี่พาน้องมา เบิ่งบขส.ใหม่ คือบขส.แห่งที่2นะครับ จังหวัดอุดรธานีนี่มีบขส.อยู่2จุด จุดหนึ่งเขาเอิ้นบขส.เก่า จุด อีกจุดนี้ก็คือเขาเอิ้นว่าบขส.ใหม่บขส.ใหม่นี่ก็สิส่วนใหญ่ก็สิเป็น รถแล่นทางภาคเหนือนะครับ พวกเชียงรายเชียงใหม่ไปทางพุ่นล่ะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งหลังจาก โควิดเข้ามานี่บ่ว่าสิเป็นสามล้อรับจ้างก็ดีมอไซค์รับจ้างก็ดี เขาเจ้ามีผลกระทบอิหยังบ่ เงียบนะครับเงียบเป็นเป่าสาก ผู้โดยสารก็บ่มีนะครับเห็นตั้งแต่ รถสามล้อจอดต่อแถวกัน เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเข้าไปเบิ่งนะครับ ครับพาพี่น้องย่างเข้าชม นะครับนี่คือบรรยากาศ ของบขส.ใหม่นะครับ รถบัสก็บ่ค่อยเห็นนะครับคนโดยสารก็บ่ค่อยมี เห็นแต่สามล้อเขาเจ้ารับจ้างกัน ยืนนะครับ ครับ
ป้า
โควิดเข้ามานี่เป็นจั่งใดน้อสามล้อรู้สึกว่า
โอ้ ยังบ่ได้เขียวอยู่ครับเดี๋ยวนี้
บ่ทันได้จักเที่ยว
เงียบหลายแล้วน้ำลงมี 2-3 คนแต่ละมือ
คลิปนี้ออกอากาศเช้าวันอาทิตย์ขออนุญาตถามซื้อสามล้อได้บ่
อันแต่ละคนบ่ครับ
ของเจ้านี่ละ
ของผมอันชื่อนายบัวลอย
นายบัวลอย ในอุดรนี่บ่ทันได้จัก
ยัง
บ่ทันได้จักคิว
ครับยังบ่ได้จักคิวอยู่
ค่าน้ำมันก็ยังบ่ทันได้
ยัง
เปิดหน้า FC เห็นสวยๆได้บ่นิดนึง
ฮะเปิดหน้า FC
นิดเดียวโอเคครับขอบคุณครับ
<laughs>
ทั้งพี่หลังจากโควิดเข้ามาเห็นแตะพากันยืนอยู่ในคนโดยสารคือบ่ปรากฏเห็นว่า
แล้วน้ำรถเบอร์หนึ่งมันมีสองคนเหรอครับ
ฮะ
คนกับแปดรถทั้งในเนี่ย งั้นทั้งในกับพี่ป้าเนี่ย
ทั้งในกับแปด
แปดหลายรถมาเที่ยว เนี่ยยังมาแต่เบิ่งเด้อ แต่เบิ่งกัน เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งฟ้าแต่เบิ่งสิได้ป่ะ
เดี๋ยว
เที่ยวเรียนฟ้า
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งนะครับ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่ง อันนี้อุดรธานีเมืองเลย คนที่หนึ่งผ่านไป คนที่สองผ่านไป คนที่สามผ่านไป คนที่สี่ ได้ปะ คนที่ห้า คนที่หก คนที่เจ็ด แปด เก้า 10 11มีผู้ใดบ่
พอครับมีคนมารับ
มีแต่คนมาหลับดิ ยินจัดเลย โซ่พวกเขาข้างสามล้อ อ๋อ พวกไปยังโซ่หน่อยกินตามหน่อยเด้อ ได้ยินว่าโซ่หน่อยกินตามหน่อย
ครับผม
เอาให้พี่ให้น้องเบิ่งข้างในพี่นะครับ
มีมือละเถียวด้วยวะเนาะ
<laughs> ถ้าก่อนเห็นรถหลายหลายจอดปรากฏว่ารถโดยสารก็บ่มี ร้านค้าร้านขายก็ถูกปิดไปโดยปริยายนะครับ เนื่องจากว่าโควิดเข้ามานี่ ทำให้ พี่น้องเดือดร้อน เดือดร้อนไปเบิดทุกย่อมหญ้านะครับนี่คือบรรยากาศสดๆครับที่บขส.ใหม่ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับชานชาลาก็เห็นแต่รถอุดรชุมแพ อันรถนี่ขายตั๋วจองตั๋วจะไปทางใดเนาะนี่เนาะ
ผมจะไปบ้านโซ่ครับ
บ้านโซ่เนาะ
ครับบ้านโซ่บ้านโซ่ครับ
โควิดเข้ามานี่มีผลอีหยังบ่ ผลกระทบ
ว่าไง
เออ
จะว่าไงล่ะครับ
จะว่าไงที่
ข้อยก็บ่มีความรู้ข้อยก็สิตอบไปว่าจั่ง
บ่มีคนโดยสารซะเลย
ครับ
เดี๋ยวนี้แปลว่ารถนี่หลายก็คนโดยสารตัวนี้
รถก็น้อยครับคนก็น้อยครับเขาเลิกวิ่งกันเยอะแล้วครับเนี่ยจอดทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ
รถก็น้อย ที่ เขาเลย อ๋อที่จอดนี่จอดทิ้งไว้เฉยๆไม่มีคนจะขึ้นเลย
ครับเนี่ย ไม่มีคนแล้วครับ ครับรัฐบาลบริหารดีมากครับ
<laughs> เอาโอเคครับผม เอาฟังทางนี้ขออนุญาตมาฟังขออนุญาตเรียนถามจะไปทางไหนคุณยาย
สิไปบ้านเซิมค่ะ
บ้านเซิมบ้านเซิมนี่จังหวัดหยัง
จังหวัดหนองคายค่ะ
โอเคครับอำเภอ
อำเภอเฝ้าไร่ค่ะ
เฝ้าไร่เนาะอันนี้รถคันนี้เนาะ
ค่ะ
โอเคครับผม จะไปไหนครับ
ไปหนองบัวลำภูครับ
อ๋อรอรถเนาะ
ครับผม
โอเคครับผมขอให้โชคดีครับ ครับผม โควิดเข้ามาก็เลยถือโอกาสมาให้ทำถามข่าวพี่น้องรถล่าว่าศอกบอกว่าจะเป็นบขสเก่าบขสใหม่นี่มาฮอดบขสใหม่แล้ว เป็นจังไดน้อโควิดเข้ามานี่
โอ้ย
มีผลกระทบ
มีแหละครับคนโดยสารก็บ่มีครับ
คนโดยสารก็บ่มีแต่ละมื้อนี่ได้ค่าน้ำมันบ่
บางเที่ยวก็ได้บางเที่ยวก็บ่ได้มันบ่ได้ส่วนหลาย
อันนี้ขออนุญาตไอ้นายทานี่รถไปทางไหนเนี่ย
อุดรเมืองเลยครับผม
อุดรเมืองเลยเนาะ
ครับ
ตอนนี้รถเข้ามาคันหนึ่งยังบ่ทันมาเทียบท่าเนาะ
ยังครับไปเติม
เติมก๊าซอยู่โอ้เดี๋ยวก็สิเข้ามานะครับ
ก๊าซอยู่ครับ ครับผม ครับผม
โอ้แป่นจางปางเลยครับพี่น้องพุ่นตลอดฮอดพุ่น ชานชาลา บ่มีรถจักคัน นะครับ
บางมื้อก็ได้ค่าน้ำมันบางมื้อก็บ่ได้ครับ
<laughs> กับเฮาก็อดทนไปเพราะว่าผลกระทบบ่แม่นเฉพาะเฮาผลกระทบไปเบิดนะครับร้านค้าร้านขาย ผลมีผลกระทบไปเบิดสามล้อมอเตอร์ไซค์รับจ้าง มีผลกระทบเบิดนะครับ บริเวณนี้แตะกอนค่าคำไปด้วยผู้โดยสารเดี๋ยวนี้หาผู้โดยสารบ่มี จักคนนะครับ แผนจ้างปางร้านค้าก็เงียบเหงาอันนี้คือฟังทางด้านทิศใต้ ไก่พี่น้องไปเบิ่งฟังทางด้านทิศตะวันออกทิศทางทิศเหนือนะครับ ทิศเหนือก็เงียบ นะครับ ทางทิศเหนือก็เงียบ อันนี้ขออนุญาตถามได้บ่น้อนายทาขายรถไปทางไหนเนาะ
ได้จ้ะว่าจั่งใดพ่อ
อันนี้เป็นรถวิ่งอุดรชุมแพ
จ้ะ
ท่านมีผู้โดยสารหรอไป
มีสองคนนะคะ
<laughs> มีสองคน
ใกล้3 ชั่วโมงแล้วค่ะ
รถออกกี่โมง
ออกเที่ยงเลยค่ะ
ออกเที่ยงนี่เดี๋ยวนี้ยังว่าท่านได้มีผู้โดยสารสองคนก็แปลว่าค่าน้ำมันนี่ ขาดทุนเป็น
2,000
ผู้โดยสารสองคนก็ขาดทุนค่าน้ำมันด้วย <laughs> โอเคขอให้โชคดีนะครับ
จ้า
ครับผม ครับภาพพี่น้องเบิ่งไปกระซ้ำนี่แหละครับบรรยากาศบขส.ใหม่นะครับ ว่ามีอีหยังเลยนะครับอันนี้รถอุดร โซ่พิสัยบึงกาฬ จอด จักมือใดสิได้ออกว่าสันนายทาละวาจักมือใดสิได้แลน นะครับเพราะว่ามันบ่มีคนโดยสารก็จำเป็นต้องจอดไว้ คนสวยจะไปไหนเนาะ
เข้าในเมืองค่ะ
เข้าในเมืองอ๋อ อันนี้คนสวยจะไปไหนครับ
ในเมืองเหมือนกันค่ะ
เข้าในเมืองเนาะโอเคครับผม ครับผมครับ
ผมเดินแล้วคุณไม่
เออไปยังไม่ได้เกี่ยวอยู่
ยังบ่ทันได้จักเที่ยวเลยเห็นบ่
ไป
โอเคขอให้โชคดีนี่ล่ะ
ครับผมยั่งครับยั่ง
ยังคือกัน
โอ้ยเงียบอย่างนี้บอกเขามากก็บ่ได้เป็นบ่เงียบดี
<laughs> ขอให้โชคดีขอให้โชคดี <laughs> ขอให้โชคดี ตรวจให้เพิ่นก่อน โอเคผ่าน ครับผม
นี่สิล่ะครับบ้านนี้เงียบที่สุดเลย
ครับ
มันมีคนเนี่ย
ครับผม
มีแต่สามล้อ
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิให้พี่ให้น้องเบิ่งบรรยากาศกับสามล้อกับมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับพากันย่างวนกัน <laughs> รถเข้ามาคันหนึ่งบ่มีผู้ใดได้จักคนผู้โดยสารนะครับ ครับ พี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้เด้อครับ นี่คือบรรยากาศบขส.ใหม่นะครับให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ